วันนี้ก็วันเกิดปีนี้ก็ได้มาทำบุญที่บ้านพักคนชรานะครับ ก็ได้มาเลี้ยงข้าวนะครับ มาเอานำสิ่งของมามอบให้ แล้วก็แล้วก็พาแฟนๆคลับมาร่วมทำบุญกันนะครับ แล้วก็มีมาจากหลายจังหวัดมากมายเลยนะครับฝั่งนี้ก่อนมาจากที่ไหนครับ
จากลำปางค่ะ
ลำปางครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ร่วมทำบุญวันเกิด
วันนี้ก็ดีใจนะคะที่มาในวันเกิดของขอให้อ๋อมมีสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับ
สมหวังในทุกสิ่ง
ครับ
ก้าวหน้าร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปค่ะ
ขอบคุณครับเย้ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้มาจากจังหวัดอะไรครับ ปัตตานีเลยครับก็วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมทำบุญกันครับ
ฉันถอยมันก็มาเบียด
ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะคะ ก็ขอให้อ๋อมมีความรักมากนะคะ ที่สิ่งใดก็ขอให้ขอให้สมความปรารถนา
ครับ
ก็ขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและก็ธุรกิจค่ะ
ขอบคุณครับ ไหนมีจังหวัดอะไรอีกครับฝั่งนี้
ระนองระนอง
นี่อ่า มาออกมา เชิญเลยครับ มาจากที่ ระนองใช่ไหมครับ รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ดีใจค่ะที่ได้มาเจอทุกคนนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่อ๋อมมีความสุข
ครับ
มากๆนะคะ แล้วก็ให้มีงานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอให้เป็นที่รักของพวกเราทุกคนตลอดไป
ขอบคุณครับ ไหนตรงไหนครับ เชียงใหม่ไหนมาเลยมานี่เลยมานี่เลย
พูดเหนือเลยได้ไหมพูดเหนือเลยได้ไหม
อ่ะ ได้สิเชียงใหม่พูดเหนือไปทำไมอ่ะ
โอเคเอาอวยพรอวยพร
อ่ะถ้าอย่างนั้นก็ความรู้สึกและกันที่มาในวันนี้ก่อนนะครับ
ก็ ค่ะก็ดีใจที่ได้มาร่วมทำบุญด้วยนะคะ
ครับผม
ก็วันนี้อายุ 30 แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมย้ำอายุอีกแล้ว ครับ
ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับผม
คิดอะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นนะคะแล้วก็มีงานเยอะๆ
ครับผม
มีผลงานให้แฟนคลับทุกคนได้มาร่วมติดตามนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไหนมีตรงไหนอีกครับเชิญเลยครับ มาเลย อ่า มาจากจังหวัด
นครราชสีมาค่ะ
นครราชสีมานะครับ ความรู้สึกที่ได้มาในวันนี้ครับ
ดีใจมากแล้วก็เอ่อรู้สึกปลื้มที่ได้มาเจพี่อ๋อมนะคะ
ครับ ขอบคุณครับผม
อวยพรให้พี่อ๋อมสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
อ๋ออบอุ่นไหมคะ มีแฟนคลับทั่วทั่วทุกภาคเลยแบบนี้
อบอุ่นมากครับผม เหมือนกับว่าเหมือนได้ทัวร์ประเทศไทยอ่ะ มาทุกภาคเลยนะครับ วันนี้ก็ดีใจครับผมวันนี้ก็เป็นวันเกิดที่ที่มีความสุขวันหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงวันเลย 28 มกรานะครับ ก็อายุครบ
แจ๋ว
แก่เนาะก็ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่มาร่วมทำบุญกันในวันนี้ครับ วันนี้ก็รู้สึกมีความสุขมากครับขอบคุณมากครับ
อ๋อมอยากได้อะไรวันเกิด
อยากได้อะไรอะครับ
ได้อะไรเป็นพิเศษวันเกิดบ้างไหม
เป็นพิเศษเหรอ อยากได้งานเยอะๆงานละครเยอะๆไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับ
อ๋อมถามแฟนคลับหน่อยว่าถ้ารักกันจริงรู้ไหมว่าตอนนี้สามเรื่องของอ๋อมมีเรื่องอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพูดพร้อมกันนะ เอาเอาอะไรก่อนดีเอา อ่าแล้วก็
อตีตา รักเล่
อ่าแล้วพูดพร้อมกันนะ แต่ว่าพูดทีละเรื่อง
สวรรค์สาปติตารักเล่
อ่าแล้วอ๋อเอลิหายไปถามนะว่าถ้ารักกันจริงรู้ไหมว่าอ๋อมมีละครสามเรื่องเรื่องอะไรบ้างอ่า
อ่า โอเค อ่ะเอานะครับ ถ้าเรารักกันจริงเนี่ยรู้ไหมครับว่าละครสามเรื่องของผมเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง จัดไป
ได้
โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามละครสามเรื่องนี้ของผมด้วยนะครับ
อ่าโอเคแล้วก็นี่ปิดรายการละแล้วก็